สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมได้คุยกับเม่กล้วย แม่กล้วยงวดเมื่อกี้ครับเพิ่นถูกเลข 90 และก็ 60 เวลาฝันยามไหนฝันเห็นแต่พระธุดงค์ แต่งวดนี้ครับ พระธุดงค์มีชื่อ เม่กล้วยเห็นน่ะ ติดป้ายชื่อ พระธุดงค์จงเจริญ เม่กล้วยแล้วก็เลยว่า อันนี้ชื่อเล่าบ่ ฝันแต่ละรอบ เคยเห็นแต่พระธุดงค์ ทุกครั้ง แต่บ่ฮู้จักชื่อเล่า แต่งวดนี้เม่กล้วยกลับ ฝันเห็นพระธุดงค์แล้วมีป้ายชื่อน่ะเขียนคำว่า พระธุดงค์จงเจริญ หรือว่างวดนี้ข่อยจะถือเลขหรือเปล่าเนาะฝันเป็นสิบสิบครั้งไม่เคยรู้จักชื่อพระธุดงค์นะ แต่งวดนี้กลับเห็นชื่อพระธุดงค์แปลก ที่สำคัญครับ ในป้ายชื่อเราน่ะ มันมีตัวเลข 3 ตัวที่ว่าเขียนข้างล่างนี่แหละ พระธุดงค์จงเจริญ เขียนเลขให้อยู่ในชื่อเราอ่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่นมาฝัน หลังจากที่ว่าเพิ่นไปวัดแล้ว วันพระใหญ่เนาะวันพระใหญ่ไม่กี่วันวันวิสานี่แม่นบ่ครับ เนาะ เพิ่นไปวัดแล้วกลับมา แล้วก็มาฝันว่า แม่เนี่ยได้ไปในวัด คนเนี่ยเยอะมาก แต่มีพระแค่รูปเดียว ต่างคนกับต่างสิใส่บาตรใส่นู่นใส่นี่ครับ แต่ว่าพระในความฝันเนี่ยมีแค่รูปเดียว ต่างคนก็ต่างหาพระเนาะพระไปใส่หมดเนาะพระไปใส่หมดอยากใส่บาตรสินะ คนมีเป็นร้อยๆแต่ว่าพระมีแค่รูปเดียวในความฝัน ต่างคนก็อยากใส่บาตรใส่บาตรแต่ว่าพระรูปนั้นครับ ไม่รับบาตรนะ ไม่รับบาตรไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วก็มีคนไปถามเรา ก็บอกว่าอาตมาไม่รับบาตรนะโยม ทุกคนถามมาทุกคนก็ถือบาตรเนาะถือข้าวถืออะไรจะไปใส่บาตร พระรูปนั้นครับ บอกว่าไม่รับบาตรไม่รับปัจจัยนะโยมว่าซั่น ซึ่งเม่กล้วยครับ เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่ว่าอยากใส่บาตรในมือเรากับมีข้าวสวยร้อนแล้วก็มีกล้วยใช่ไหม เม่กล้วยก็เดินไปไปเดินไปเรื่อยเพื่อที่จะไปหาพระรูปนั้น แล้วก็ยกมือไหว้ นิมนต์พระคุณเจ้าจ้า พระรูปนั้นตอบเม่กล้วยว่า อาตมาไม่รับนิมนต์นะโยมว่าซั่น แต่ว่าเป็นภาษาอีสานครับ เม่กล้วยงงเลย เม่กล้วยงง แล้วเม่กล้วยก็มองไปที่พระรูปนั้นครับ แล้วก็เห็นชื่อนะ เห็นชื่อ พระธุดงค์จงเจริญ เอ้า พระธุดงค์อีหยังขึ้นมาอยู่ในวัด เม่กล้วยก็เลยงงสงสัยครับ ก็พยายามถามอีกรอบนึง นิมนต์ใส่บาตรเนี่ยจ้า พระก็ยังตอบเหมือนเดิมนะว่า อาตมาบ่รับนิมนต์จ้าโยม แบบนี้ครับ เม่กล้วยครับ ก็เลยมองบ่งชื่อก็ยังเป็นชื่อเดิมครับ พระธุดงค์จงเจริญ แล้วเม่กล้วยก็ไปสะดุดตาครับ ตรงที่ว่าพระธุดงค์ข้างล่างมันจะเป็นตัวเลข จงเจริญข้างล่างก็เป็นตัวเลข ซึ่งเม่กล้วยเห็น ชื่อและก็ตัวเลขครับ ในชื่อแล้วน่ะ ตัวเลขที่เม่กล้วยเห็นครับก็คือเลข837แล้วก็372นี่คือตัวเลขที่ว่า เขียนในสื่อ ซึ่งพระธุดงค์ เล่าบ่ได้บอกเลขเราบ่ได้บอกเลขเม่กล้วยดอกว่าเลขนี้นะนี่นะไม่ได้บอกเม่กล้วยเลยนะแต่ว่าเม่กล้วยนะเห็นในชื่อเองครับ เราก็เลยว่า หรือมันจะเป็นเลขปริศนาให้ข่อยไปสื่อหรือเปล่าเนาะ คือ โยมทุกคนน่ะมีในมือน่ะถือข้าว แต่ว่าไม่มีใครได้ใส่บาตรนะ มีแค่เม่กล้วยคนเดียวที่ว่านั่งและก็คุยกับพระรูปนั้นครับในความฝัน แต่คุยกันน่ะแค่นั้นเอง เม่กล้วยเราก็บอกว่า ผมจำบ่ได้นะผมก็ลืมเม่กล้วยเราบอกอย่างเนาะว่าซั่น ขออภัยครับลืม ผม เม่กล้วยแล้วบอกว่า นะจริงๆปกติความฝันเนี่ยคือจะพอจำได้นะแต่ว่า เม่กล้วยแล้วบอกอย่างกับผมนี่แหละว่าข้าวในมือเม่กล้วยเนี่ยเราเอาไป ใส่ไว้ในจานแล้วก็ไปไว้ในให้พระหรือเปล่าหรือว่า เม่กล้วย เอา ข้าวในขันยื่นให้พระ โดยที่บอกว่า ใส่พระให้พระไม่เก็บ ผมลืมไหม ผมลืมจู่ๆก็ลืมหรือเลขมันจะออกบ่เนาะ เอาเป็นว่า คือเม่กล้วยครับเราบอกว่าในมือเรานั่น มันมีข้าวในขันเนาะมีข้าวอยู่ ถ้าหากว่าเม่กล้วยไม่ได้เอาข้าวไปใส่จานไปไว้ให้พระฉันเม่กล้วยก็เอาข้าวในขันครับให้พระรูปนั้นครับไปโดยที่ว่าไม่ได้ใส่บาตรหรอกครับแต่ว่าพระรูปนั้นครับ นำข้าวครับ ไปไว้อยู่ในศาลาประมาณนั้นครับ แต่สิ่งสำคัญครับโฟกัสแค่ชื่อกับตัวเลขก็พอก็คือพระธุดงค์จงเจริญน่ะเป็นชื่อแล้วก็มีตัวเลขข้างล่างครับคือ837แล้วก็372นี่คือตัวเลขที่ว่า พระธุดงค์เขียนอยู่ในรายชื่อ อย่าลืมครับ837อาจจะเป็น3อาจจะเป็น831ก็ได้372อาจจะเป็น312ก็ได้ นะครับเนาะ แล้วก็ มันจะมีเลขอีกตัวนึงครับนี่ผมขออนุญาตบอกตัวเลขที่ว่าเม่กล้วยแกชอบต่างหากนะอันนี้คือเลขที่เม่กล้วยชอบต่างหากครับไม่เกี่ยวกับตัวเลขที่ว่า พระธุดงค์จงเจริญเขียนให้นะคือ890เป็นพระต้องเป็น8เป็น9เป็น0นะคือ890ที่ตัวเลขที่เม่กล้วยแกชอบมาก890 63แล้วก็03นี่คือตัวเลขที่เม่กล้วยแกชอบมากๆของงวดนี้ แต่ เลขที่ว่าพระธุดงค์น่ะ เขียนไว้อยู่ในรายชื่อคือ837กับ872นี่คือตัวเลขที่เม่กล้วยแกเห็น ผมว่าตัวเลขอาจจะมากับตัวเลขที่เม่กล้วยชอบ ตัวเลขอาจจะมากับตัวเลขที่เม่กล้วยเห็นก็ได้ ทุกครั้งที่เม่กล้วยแกฝัน แกจะไม่รู้ชื่อพระธุดงค์เลยครับบ่ฮู้ชื่อเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเป็นใคร แต่ครั้งนี้คือฝันเห็นพระอยู่ในวัด แล้วก็คุยกับพระ แล้วก็เห็นชื่อพระ แล้วก็เห็นตัวเลขที่ว่าเขียนอยู่ในใต้ชื่อ มันครบทุกอย่างครับ หรืออาจจะเป็นรางวัลที่1บอ837372นะครับ เม่กล้วยแล้วว่าเราจะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับไอ้837372นี่คือเม่กล้วยจะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าส่วนไอ้890นี่คือมันเป็นตัวเลขที่เม่กล้วยแกชอบมาก 890 63 แล้วก็ 03 ทุกคนอย่างงงนะครับ มันเป็นเลข 2 แบบ อันนี้คือเลขในความฝันที่เม่กล้วยแกฝันเห็น แล้วก็ตัวเลขที่ว่าเม่กล้วยแกชอบมากๆ ผมก็ลืมตรงที่ว่า เม่กล้วยแล้วเอาเขาไปเก็บเองในศาลาหรือว่าเราเอาเขาฝากพระรูปนั้นไปให้เก็บเนี่ยนะครับเนาะผมก็ยังงงอยู่ ว่าผมลืมนะผมสลับกันนะ ถ้าหากไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับ เม่กล้วยแล้วก็บอกว่านี่คือความฝันของข่อย ความฝันของแม่เด้อหรือเปล่าเราฝันยังไงครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับพระ แทบจะทุกครั้งเลยครับ ฝันยังไงเห็นพระธุดงค์แทบตลอดเลย ฝันเห็นพระธุดงค์มาบอกเลขแน่ ใส่บาตรให้พระธุดงค์แน่ พระธุดงค์มาถึงบ้านแน่นะครับเนาะบ้านเลขที่ของเม่กล้วยนะครับ คือบ้านเลขที่275หรือ270นี่นะครับผมก็จำไม่ได้แต่ถ้าไม่มันน่าจะบ่เกี่ยวครับ น่าจะไม่เกี่ยวกับเลขที่บ้าน เพราะว่าความฝันของแม่ไม่ได้ฝันอยู่ที่บ้าน คือเราฝันอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับเนาะขอบคุณครับเม่กล้วย ที่เราเอาตัวเลขครับมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาถ้าว่ามักน้ำครับ ก็ลองพิจารณาดูได้ครับงวดที่1มิถุนายน67ทุกอย่างครับ ขอให้ทุกคนครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้ ขอบคุณทุกคนครับผม